เดี๋ยวต้องไปที่นิมนต์นะ
อันนี้อู้กันภายในมั้งครับ
คือ
โอ้ภายในเรียบร้อยละ
เมื่อคืนนี้กะครับ
ตกลงกันแล้วเพราะเข้าใจกันผิด เรียบร้อยไปแล้วเนาะ ไม่ยัง
แล้วทางท่านแอดนี่จะไปแจ้งความ
บ่เข้าใจไปยังบ่เข้าใจละ
บ่ติดใจกันแล้วเนาะครับ
บ่แจ้งแล้วเนาะ
อันนี้สาเหตุมันเพราะอย่างครับ
เข้าใจผิดกัน ไม่ยัง
ที่ผ่านมานี่เปิ้นเคย
อยู่ด้วยกันร่วมดีกัน
บ่ได้มีปัญหาอย่างครับ
มีปัญหายัง
แล้วท่านแอดนี่ตกลง
ตกลงละ
มีเซ็น
เซ็นเรียบร้อย
ท่านได้กำชับพระลูกวัดยังไง
กับช้ำเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างเราต่อไปเนี่ยอาตมาก็จะดูแล
ครับ
ก็คือว่าแต่ว่าที่บันทึกอันนั้นมีสาระอย่างกันห้องครับที่ว่า
ภาษาหลายอย่างต่อไปอย่าทำอย่างต่อกันต่อคือเจ้าอาวาสรับทราบต่อก่อนต่อไปต่อไปเนาะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกก็ว่า
ครั้งแรกครั้งแรก
เลยจะครั้งแรกแล้วมั้งครับ
มีอย่างเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ครับแล้วท่านจะฝากถึงญาติโยมอย่างตอนที่อาจจะ
ก็เป็นอย่างนั้นแต่ญาติโยมทั้งหลายบ่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าอาตมา
ความเข้าใจผิด
ดูแลตลอดเพราะเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงด้วย เป็นผู้ปกครองเนาะ ต้องเป็นอย่างละจบข่าวกันเนาะเริ่มพอ
ครับ